มาขับไปเพื่อ ขับแล้วนะ
ตายบ่สิเอาแก่แท้ เอาไปกับปาดถิ่มคือกัน
เอาไว้
โอ้
หน่อนางดินนะจ๊ะนะจ๊ะ กราบสวัสดีอีกรอบจ้ะพี่น้องค่ะ
สวัสดีเด้อพี่น้อง
EP 2กันแล้วกัน
คลิปเก่ายังสั่นลง
ทางช่อง
ไม่มีสัญญาณ
ผูกสองผัวเมียเลาะอยู่เลาะกินนะคะ แก่เลย โอ้ย
กราบสวัสดีเด้อพี่น้องได้ยินเสียงน้ำไหลบ่พี่น้อง
แก่ ตอนนี้เราอยู่ที่ป่าห้วยแดงนะจ๊ะ พร้อมทีมงาน
ได้พอแกงนั่นแหละพี่น้องพูดถึงก็ได้
ยังบ่ทันได้กลับเนาะ
แต่ว่าสิรอไปหม่องมันหลายพี่น้อง
ยังสมาแก่แต่มันแมงมึงนี่นะ โอ้มันแมงตุ้ย
โอ้ยบ่ได้ซ้ำ
จะได้ได้เนาะมึงนะ
บ่ได้ซ้ำไม่เสียว มันแม่ง
หวาน
ไป
นะครับ
ไปลุ้นกันต่ออีก
มา
เนาะพี่น้อง ปุ่นแหละ หอดไซกับหอดหันละพี่น้อง
หัว แห้งไปล้มแล้ว
มักนุ่นนี่เป็นล่มละ
แห้งไปล้มแล้วนะ
เมเซียวผัวเจ้าเป็นล่มละ
มึงก็ถือผ้าสลงมาพัดอ่ะมัน เอาแล้ว
มึงอย่าได้นุ่น มักนุ่นบอกว่า
มึงไปอีกดูนอนเพราะว่า
มันเข่าดูมันออกเฮ้ย
เฮ้ยใช่เดี๋ยวนี้
เออ เบิ่งคักๆดูมันเข้ามาดูมันออกมา
แล้วยังไปนั่งเงี่ยวพระเจ้ายังปักก้น
มันเข่าดูมัน
เฮ็ดยังอันนี้
มันสิออกมาบ่จ๊ะ
ใส่หน่อไม้นะ
ปั้นเอาอยู่นี่
จนพันเอามันน้อยใหญ่ขนาดนั้นบ่
บ่แม่นเชือกวาวคืออันมันปล่อยออกมาหน่อยน่ะบ่
คุณนะ
เอา
คุณนะ
ไม่ห่างผัดแมงเฮ้ย
เพิ่นว่าน้อยใหญ่ที่แท้บ่ซ้ำมาค่อยตรงโน้นซ้ำ
อุตส่าห์คุดเอานั่นเพราะว่า แมงบอกมันกำลังเกิดก็จะ ว่าแมงบ่ทันใด
เอาอยู่บ่น่ะตะปูเทิงน่ะ
มันฝนร้ายแล้วมันแมงเหรอ
ฟังจากเสียงพันเอาแล้วกับเป็นตาอยากกิน
บ่เอาเลยมันนอนนี่เนี่ย
มา
โอ้ย
โอ้ยตัวนี้นะเอามาให้เนี่ย
ใส่หน่อใหญ่สำหรับฟังเสียงพันนะ
สำนอนนี่
เอาเถอะ บ่ซ้ำผักค่อยตรงโน้นตอนมันอ่อน
นี่คือว่า คุณนะ
อ่างห่างใจเด้ เฮ้ยนอนจะเป็นมาคุยน้อยห้าต้มมึง สำแคลนะมึงสิตายบ่ เขาไม่เพลียดใส่คุยมึงนี่
อ่ะ มันถามคืนของพอจะได้มันวะ
ของครัวก่อนนะ โว้ ย จะเปรียบเทียบใส่ยัง
เขาเอาหมดแล้วพี่น้องเขาเอาเบิดแล้ว
ตัวผู้มันแปดนี่นะเอาแล้วแม่
เออ ดีก็มันกำลัง
เขาเอาเบิดแล้ว
แน่เห็นแต่ต่อ
เห็นแต่ต่อมันบักใหญ่มันพุ่น
แค่นี้เด้อเนาะ
ใช่ใช่
อยู่นอนหนึ่ง
โอ้บ่ได้นอนหนึ่งเด้อเอาบ่ได้เบิดเด้อเท่านี้เด้อ
โอ้
เฮ้ยเธอสิมาด้วยฮะฮะ
เออไปหันแล้วสิไป
จักนอว่านับบ่เด้อ 4 5 6 7
สมนอขาวแท้
โอ้ยเสียเขาหักแล้วในหัวเจ้าผู้เหลือมาเมาตัวชุบๆนะ
แม่นบ่
เบิ่งดูเฮ้ย
โอ้ย
แม่นคือเจ้าหักอะไรเธอถ้าว่ายังบ่ทันได้หักแน่นอนเนาะ
ใช่
ทำแข้งนั่น
บ่แม่นบ่แม่น
หน่อนางดินมัน
นี่เด้อเฮ้ยนี่นี่
ยังบ่
ในเทิงนี่เขาหักแล้วผู้ซ้ำโอ้ยนี่ซ้ำแค่นี่เขา
อันเดหน่อหนึ่งเอาไหมข้างหน้านะ
มันนี่แหนดมาได้ไหม
เออ
นี่แหนดมันเก่า
นี่จังซ้ำค่อยอีโน่นนั่น
ป้าเขาเอานะ10 หน่อ
สองหน่อได้อันเธอ
แมงนี่แหนดมัน
สองหน่อได้นะ
บนเขาเอานะคือไก่แม่แท้ในตีนเท่านั้น
อันนี้เขาเอาแล้วนี่
เอาเขาเอาแล้วก็บ่เอามาเอาอยู่เฮาพี่จังบ่เอานอบางใหญ่หนึ่ง
โอ้ยตายเปิดข้างนี้ที่เขาไม่เอาบ่
ในเฮานี่ซ้ำบีแข้งกบนี่ครับว่าถ้าเอานี่
พูด
ยิ้มยิ้ม
เอานะแม่
เอาลูกแม่เอาลูกแม่
เอาลูกนะแม่
เอาแม่มาเอาแม่ไปเลย
มาเด้อควันเออ
มาเจอควันเออหงายท้องซ้ำเขียดเมื่อกี้นี่ซ้ำกบ
เฮ้ย
ฮะ
เห็นอยู่บ่
เห็นตอนมันลมแต่บ่เห็นตอนมันมื่นนั่น
คอยเห็นตอนมันมืดนั่นแหละรวดเลย
อยากหัวเด้
หาต้มมึง
เฮ้ยนอนยาวๆขาวเด้อ
อยู่ไหนผมมันจะเอาได้อยู่เลย
ได้หักเอาเห็นอยู่
อยากหัวเด้
กำลังว่าสิท่าหน่อไม้กับข้าวต้มเหมือน
ดีนะมัน
ได้แท้
ดีแล้วมันบ่เป็นงูนหิ
เจ็บแอวซะซื่อ
อีน้อยเมื่อยต้องไปเสกได้ถือผ้าคาดท้องอยู่ฮะ
ๆตายแล้วลูกเขาสิบ่
ตายแล้วบัดนี้ ตายแล้วเขาสิว่าเอา
มันตายมันจังบ่เสียงัวพอมันบ่ได้มี
พอมาได้แล้วสิว่าเอาพาลูกกูไปจังไดเนาะพอเขาสิว่า
มันสองหนอ
แล้วเออมันตัวผู้เทิงผู้ยาวได้แล้วเฮ้ย
แม่นบ่
แม่นบ่
อันนี้ไหนมันขึ้นตัวนี้
เออเออแม่นคนละคนละนอเธอ
เอา
มาหน่อยไหม
เออทับรถจะถอดเอา
ใส่นอใด
หลายลีลา
หานอพุ่นแล้วว่ะ
ก่อนนี้นะเนาะ
แล้วว่าหานอพุ่น
จะออกได้บ่เฮ้ยออกมานี่
บ่ทางอะไร
ความพยายามอยู่ในความพยายามอยู่ที่นั่นจ้ะ
จ้า
อืม งูมึงอย่าชกกูนะ
โอ้ยเฮ้ยเอาบ่ได้บ่
เอาเอา
ได้กว่า
จักใส่ละเออนะ
จับเพราะว่ามันหกแฮง โอ้บาเดอร์ควรเอ้ยมาอยู่เหินอยู่ซ่าเด้อ
อย่าโคเด้ อย่าโคเด้ ใส่
เอาทางในน่ะยังอยู่เลย
ปี๊ด
อ่ะจับ
หนอบักโล่งๆมันพูนสองหนอ
สองหนอจ้ะ
ระวังได้ระวังได้ลงน้ำได้เจ้าบัดนี้บ่ได้คืออาร์ตี้ได้
เฮ็ดคอนเทนต์เลยนะ
งานหลัง
กรอบดีเด้
ตัวนี้
เวลาหากระ
กอนี่สมาโพดแท้ยังบ่เบิดอยู่
3 นาทีจุด 8
หมดบ่โอ้ยต้องซ่อมไป
<laughs>
อาติก็จะไม่รู้ลูกพี่น้อง
ว่าลูกพี่ดาวเอ้
อยากขอ
ยแต่ว่ากินยาคุ้มไหม
อย่าลืมไปเสกเด้อ
ตับจะสิประกอบกับหย่อนท้องบ่
อีดกล่องข่อยคืองามแท้
กล่องงามหรือคนงามทางไม่ฮ้อนเด้ลูกข้างมันยังว่าสับหลาบอยู่เด้
อยู่ใส
อุ้ยสองนอบ่แต่มันซับ
ใบมันปกไว้เนาะ
ใบมันหลายๆมันสิซับแนวใดอัน
โอ้ยเขาก็เอามื้อนี้บ่ได้ตัวเอาอันนี้นะ
นั่นแล้วอีกยังไม่ไปทางนั้นเลย
ฮะก็เอามื้อนี้ได้เอาแต่มื้อคืน
มันกำลังกีมขึ้นนี่นะนี่นะมันหักกี
เขาเอาก่อนพี่น้องบักหลาย
เอามือนึงนี่ที่ไหนเนี่ย
เขาเอามีแต่หน่อใหญ่ๆ
เขาเอาวังหนึ่งนี่เฮ้ย
ถ้าแม่นว่าเฮามามื้อเช้านี่เนาะ
โอ้ยเฮ้ยลายนอเขาเอาแล้วค่ะยังไม่หมดยังเทโลผลเส้นนี้เขานี่นะ
หน่อน้อยไงเขาบ่เอา
ที่แม่มันว่าลบบ่าวไม่อีอันนี้เส้นค่ะนี่ค่ะเฮ้ย
หน่อใหญ่บ่
ตัวนี้เพิ่มมันยาว
มีแต่นอใหญ่ๆอันนี้นะซ้ำบิแค่
ตัวนี้เอ๊ะเราจะเอาได้นี่นะ
มานอนะเธอ
ไอ้ซำไดเสียงข้างน่ะ
โอ้ข้างอยู่ได้เฮ้ย
เป็นปลาลูอยู่ซ้ำ
มาพี่มาเอาทางพี่บักใหญ่มัน
ถ้ามันเฮ็ดมันเป็นปากปิดปากเบี้ยวไปเลย
รู้สึกว่าเวียนหัวอยู่เลย
พยายยูทูบจะตื่นเสียงเอื้อยกว่าเด้อ ยาว
ยะยะโบออกคือใส่วิซ่าก็ยังบ่ออก
มันค่อยจับยากปานนี้กูบ่กินดีกว่าเนาะ
ใส่วิซ่าก็ยังบ่ออก
มือฉันคือฮ้อนแท้สิอาบน้ำในห้วยนี่ไปนี่
เดือดร้อนคือกัน
โอ้ยอยากแต่เราค่อยกิน
หามึงเอ้ยกูห้องกูค้างนะมึงจำ
นี่แดดบ่
เหนียวเสื้อน้ำบันอามพักคอแห้งเสียบจะปลา
มันอยู่กลางก่อผู้
ตัวที่ซับอะไรซับ
อ่ะจะซับใส่วิซ่าน้ำมันเด้อเฮ้ย
ใส่
อ่ะให้ตุ้ยๆห้องให้เบิ่งก่อน
ต้ม
แกพูดไปสักนึง
ยัง
ไก่
ติดเรื่องยอดเลยนะ
อยู่ไหน
นี่ไง ก็พอได้ห้องได้ค้างอยู่พี่น้อง
แต่ว่า
เอาอีกเอาอีก
ใจใจใจ
จะมายืดแหย่ไปเลย
มักนุ่นมันสินอนบ่หลับเลยมื้อแลง
โอ้ยมันสินอนบ่ได้ยินแบบนี้มันขึ้นมาหาข่อยทันทีเลย
ประหยัดแต่มันแล่นลูกไปหายาพ่อ
เนี่ย
หมดละมน
ใช่
อันนี้
กำลังแกงแซ่บพี่น้อง
เนี่ย
มันสิไปหายาพ่อบ่คู่มือนี่มันได้ถือของดีก่อนแล้วมันงาม
หาก่อนก็ยังบ่เอาเนาะแม่เสี่ยว จะแม่นเพิ่นตาบ่ดี
ตื่นเสียงผี
เสาอีนั่นนั่น
อ๋อ นอนนี่ก่อน
นี่ของบางแห่งนะซ้ำนี่
ใส่ใส่ใส่
ใส่
นี่บ่แห้งเอามาแพทย์
ปี๊ด คือใหญ่แท้ นุ่น
นี่
คือใหญ่แท้
ของแห้งนะนี่
ปี๊ด ใส่
ไม่นอนนี่คือสิบ่กิน
ใส่หน่อย เพชรตักต้มบ่จืดแต่หน่อไม้นอนนี่
นอนได้เลยแห้งมันหวานเลย
มันคือแข็งแท้ แข็งกระโดด
เอาแม่เฮ้ยนอนนั่นนะ
อีกเลย
นี่นี่นี่
แข็งไปนั่นแล้ว
นอนอ่ะอ่อนหนึ่งนั่น เอาแม่
ไม่ใช่เฮ้ย
หันเดล่ะ จับเอาแม่
แต่ว่าขน้อย เออ ซ้ำนี่ตอนมันอ่อนนะของแห้งนะซ้ำนี่
อีกอยู่
<laughs> เอา หากว่านอนได้หันจะว่าไปแต่ว่าเสียว
เอาแล้วเด้ ได้สามแล้ว
เอาแม่นติ
ย่ายังเอาอีกกระตาหนึ่ง อ้าว คุณเอานั่นน่ะ ไปห้องละข้างแล้วก่อน
เขาเอาใหม่ๆ นึงนะ
สามสี่หน่อก่อนเขาเอา โอ้ย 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 ปวดดีแล้ว
ระวังนะ มันมีขี้อิหยังวะ มันมีขี้สีกหลายนะ
น้ำตกตาดนะจ๊ะ อุ้ย ธรรมชาติบ้านเฮาเนาะ อันนี้เขาเอิ้นน้ำตกอิหยัง น้ำตกเจ็ดผี หรือว่าเจ็ดสาวน้อยนะคะ
ลีหยัง
ลีผี ลีผี น้ำขี้ได้ไหลมานี่กับพี่น้องเอ้ย ไหลมาจากธรรมชาติก็จะเป็นขี้แห้งกระแดงแถวป่านี่ละไหลมาโฮมกันนะคะ
ปะปะ
บ่แม่นมาไหลมาแต่ภูเขาดอกค่ะ
ธรรมชาติจริง
ลายนางกระตา
โอ้ย งามเลย
ๆ เฉยเลย
ข้างนั้นเบิดแล้วเถอะ
งามดี
หมดแล้ว ครั้งนี้นะไม่เกิด
กอละหน่อพี่น้อง
ได้ดี เขาเอาก้อนพี่น้องเอ้ย
มันที่จริงมันหลายอยู่พี่น้อง เขาเอาก่อนมีแต่หน่อ
สองตา
เขาเอามีแต่หน่อใหญ่ๆ
เขาเลือกเอา
ไป ไป ไปเบิ่งต่ออีก
เดี๋ยวตะลุมนี่เบิ่งแล้วว่า ตัวแห้งแล้วกลุ่มนี่
มันสิมีจักตัว เพราะว่ามันสิมีจักตัว
ปูเสียงหัก
หนังปั้วเลย
เบาเอื้อ
โอ้ย ไผเอาบอกให้ข้อยข้าแม่ จะมาเบิ่งในนอกหมู่นี่นี่ ไล่ของผู้สับควายอยู่นี่
เดี๋ยวบ่เหรอ
เออ เอาโลด ห้อยเงือกกองกองอยู่
โอ้ย โอ้ยไม่รู้หรอกโต มันไม่สอนกัน เออ
มีแต่อันใหญ่ๆ หักเลย
ห้อยกระกองโป๊กใหญ่กองอยู่
หักดังๆ
โอ้ยมันเหี่ยว
ห้อยกี่เลยชี้เลยชี้เหยียบเลยจ้ะ
ใช่อ๋อนี่อ่ะ
นี่
ทางนี้ก็มีนอหนึ่ง
มันสวยแบบนี้ลอง เอ๊ะเอาสองพอแล้วค่ะสองนะจ๊ะลูกสาวเพิ่นขึ้นมานำเด่น
ใส่ โอ้
ลองดู
สองหน่อ
จบเลย
มันแก่ถ้าเอา
โอ้ หวานหวานเลยนี่นะ สำเนี้ย
เป็นกระตานะพี่น้องจากกระตานี่นะ
เต็มเขาเอาเหรอ อุ้ยเอาไปกระย่านแท้10
อ๋อ
ไปเอาน้ำนางผู้ซิบผู้นางวะ
เป็นอ่ะ
ตอนนั้นมากลางคืนมองแห่งเต้นเป็นตำต่อฮะเออ
เว้ย
เต้นตำไม่
จะแม่นเอา
เอายุบมันเหี่ยวนั่น
แรงมันเลยนี่
เด้อ
ขาดละอ้า
จะลุงผู้ใดไม่เกาะไหม
เอาใส่
กินนั้นแน่ซอมแน่
เอายาประกอบอ่ะ
อุ้ยมีแต่น้อยใหญ่ๆพี่น้องจักคือลูกกิริตอยู่
คือรีบเนี่ยตกกัน
ช่วยพลังเนาะ
เอาเอา
เพื่อ
หน่อใหญ่ดิ
ถูเทิงในได้เฮ้ยอะเนาะจะคิงเนาะเธอเกาะเด้อ
เออนะ เอาบ้องมัน
อะไรรอเนาะเป็นซีอะไรรอ
คุณนะเป็นเศร้าบ่
ไอ้มันคือมีน้ำบอกไว้ก่อนก่อน
จูดบ่ขนาดนี้นะบ่
จุดมีน้ำเฮ้ยมันก็ไล่พันธุ์คือกันกับพูดแล้วพันธุ์ไก่แก่พันธุ์ไก่โอ่ง
อีละบ่
พันธุ์กระแดงกับมี
แต่ละหมองเอิญบ่คือกันเนาะกอไผ่นั่น
ไผ่ป่าไผ่บ้าน
ยุ่งสมัครครบข่อยแท้
สร้างถ้ำสร้างแจงสร้างนอสร้างยุ่ง
ไอ้หาก่อนเฮ้ย
เฮ้ยตัวนี้ยัง
ฮักดังๆเนี่ยโอ้ยยุ่งหลาย
ตัวในยังเลยเฮ้ยเออ
ยุ่งหลายแต่พี่น้อง
ในเฮานี่เออ
ยุงคือหลายแท้
นอนี่เขาก็บอกเอาสั่ง
ย้อนออกย้อนออกไว้
บ่ได้แม่นอันแนงมันเด้อเฮ้ยกูมันคือ
เขา
นอมันคือเป็นขี้ดินนี่มันคือแต่เฮาพีพีโคโดอยู่พี่
กูดู
เขาคือ
เจ้าผู้ชูกนะ
เขาคือถิ่มก้อนนี่แท้
เขาบ่เห็น
เป็น10ผู้พี่น้องเป็น10หน่อพุ่นก้อนนี่พุ่น
เออ
มีแต่หน่อใหญ่ๆใหญ่
ขาหูนี่จะจกขนาดนี้นี่สมมุติว่าจกเขาแล้วฮักหวาดมา
โจกมีแต่หน้ามันก็คือมูโจก
แม่ค่าดอกนึงด้วยค่ะ ฮะ ผ่าดอกหนึ่งได้นี่ ผ่าดอกหนึ่งเด้
ขายมันหมดแล้ว หมดแล้วทางนั้นนะ
ย่างอยู่เทิงเด้เออเอาเบอร์แล้วได้รุมนะเธอ
ในรูปไหนหมดแล้ว
งอไป
แล้ว5 6 7หน่อเลยเดี๋ยวสิมาซ่อม
แล้วในเทิงนะเด้แล้วเธอเกาะเด้อ
เชื่อ
โดดมันในเทิงนะ อยู่ปลายปีกเลย
อันเด้เฮ้ย อยู่เทิงนั่น บ่เห็นบ่
สุดคุณนะเอ้ย
โอ้ย ข่อยยังแนมเห็น
โอ้ ไม่ได้ดอก
จะขี่นอกกันก็
ซับปวดอรรถ
เอานอกจะขี่นั่นก็ข้างมันก็ห้างมันหักลงมา
ก็ในผัดไม่น้ำ
โน
มีแมงเลย
น้ำขุยอ่อนแบบ
บ่มีแฮงอ่ะ
มีแมงเลย
ฮะ แมงแจ๊กตัวนี้เคยเอา บอก
ฮะ
แมงแจ๊กเอาวันนี้
ได้อยู่ป่ามัน
ปลาโลอียุ่งนะเบิ่งแน่
นอนนี่คือเด้อ ไปยังไง
ยุ่งหลายเลย
ขนาดปิดไปป่านนั้นก็ยังเล่นไปกิน
อยู่ ในมือนี่ขั้นเบิดละอยู่ในมือนี่
จ้ะ
ดึกบ่
ยังอยู่เทิงนะยังไม่ทันเอา
เอาดีๆ
เอาแม่นสิ
ใส่ว่าที่ก้อนเลย จ้าก่อนนี้พี่จะแม่ว่าหลายกับการก็ได้เต็มป่ออยู่
อีกเลย
พี่จะอันหลายก่อนนี้น่าจะแมนได้ ที่แมนว่าทุกคนก็มีมาห้าเนาะ
อีกเลยคัดเขารัวไปให้
ถ้าเขาเรือไว้ให้นะ พี่น้อง ยุ่งยังสมาโพดจ้ะ
มาก
ครบแต่ข่อยผู้เดียวนี่ยุ่งนะ ข่อยยามเป็นไข่ยุ่งไล่ดิ
ตาปลอเลยได้เอื้อใส่ตากระตาจะได้เอื้อเอาตัวบ่
เต็มกระตาพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย เต็มกระตาคอยแล้วกระตาหน่อยค่อย
สมเอาเบิดแล้วบ่ ปะ ไปเอาน้ำนางก่อนนอนเลยไล่
อุ้ยได้เลยได้เฮ้ย
เมานี่ก่อนเฮ้ยนอนหนึ่งนี่
เขาเอาแล้วก็บ่เว้า เดี๋ยว
ซับตัวน้ำมันแก่เนาะ
นี่เรือเขาน่ะเอามา
ใส่ ใส่
นี่
โอ้โอ้โอ้
แล้วกันนะนอนหนึ่งนะ
นี่นอนหนึ่ง
แล้วก็ทางผู้อีกนอนหนึ่งทางเอื้อพอ
เนาะเขาแม่นเขาซับนะเนาะ
เขาเอามิตรนอนใหญ่ๆ
เขาเลือกเอาบ่วะ
เขาก็เลือกแต่ว่านี่พี่น้อง
ตัวมันบ่งามนะเขาบ่เอา
เขาเอามิตรนอนใหญ่ๆ
เอาเอื้อเอา กระตาเจ้าจะเอาอยู่บ่ เขาเอาแล้ว อุ้ยยัง
อืม อืม
โอ้ย
อืม
โอ้ยตัวนี้กำลังขึ้น
อืม
เห็ดปวกลั่นเลยสองดอกฉันบริจื
แล้วแล้วถ้าเพิ่นได้เห็นเห็ดปวกนั่นเบิดเท่านั้น
ฉันบริจืนแล้วสิมาจืนเห็ดปวกสองดอก
นั่งจืดจืนได้นั่งเห็นเห็ดปวกเบาเอือก กับเบาน้ำนั่น เอา
ฉันบริมานเด้อ
คิดว่าดึงออกมาเลย
โอ้ยเอ้ยมันคือหยาบแท้
โอ้
ไหนใส่ เอามันบ่เห็นเห็นเนาะ จุกุยจุกุย
หน่องามงามอยู่ เดี๋ยวไว้
โอ๊ย
เดี๋ยวไว้ในยุ่งได้
โอ้ย โอ้ย
เสียงหักหน่อไม้นั่น เป็นตาแซ่บแท้
ตอนนี้บ่มีบ่ตุ้ย
อยู่ไสจ๊ะ
นั่นดิ
คุณนะ ดำคือลืออยู่ คือของฝรั่ง
ช่องอันบอก เธอทำไม เธออยู่กีบจังเลย
เสี้ยวได้อยู่บ่ ปล่อยมันขึ้นยาวซะ โอ้ย เสียมนางสีนั่น หากินไง
จ้า นี่เด้ โอ้ย ได้เสียวได้เฮ้ย มันปักลงจังได๋อะ
โอ้ย เสียง
ซ้ำนี่พอดีแซ่บพอดีได้ ไปเอาให้มาเป็น เหี่ยวแล้ว
นกกดฮ้องแล้วพี่น้อง
กระปง
นกอิหยังเขาเอิ้น
กระปง
นกกระปง หักแห้งๆ โอ้ เสียงดังโกรก
แต่นี่
นกกดฮ้องละ กึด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 พี่น้อง
ว่าอึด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  แต่ยังมาหามัน
ใผอยากกินมาหา
ใผอยากกินหน่อโจดบ้างจ้า เขามาหากับสองผัวเมียเด้อจ้า หาอยู่หากิน มื้อนี้มานๆ พี่น้องเอ๋ย พร้อมกับทีมงานนะจ้า หมดแล้วเหรอ ขนาดบ่มีบ่เฮ้ย
หาอยู่หากินอะลีพี่น้อง เบิ่งนี่ เอ๊ะ มันกะตา
ข่อยเมื่อยเด้ หัวหยองขึ้น หัวหยอง หัวหยอง
กว่าสิได้แต่ละหน่อพี่น้อง
อ้า จักนะ
แป๊บหนึ่ง ซ้อมก่อน ได้ยินรหัสแม่นางเอิ้นแล้วพี่น้อง ไผอยากต้มเนี่ยพี่น้อง ต้มกะหวานนั่นได้นี่
สิน้อย ถ้าอยู่หั่นแหละ เอาลงมานี่มันจะใส่ได้หลายพี่น้อง เออ กำลังไปน้อยก็เอาเด้อจ้า นี่ เราก็ต้องใส่ได้หลาย
อันดีเนียงหนึ่ง เฮ็ดปวกบ่
เดี๋ยวฟ้าว
ไปเบิ่งของดีทำไมนั่งก่อนพี่น้อง
เป็นยังไงนี่
ไหน เออกูดูอยู่นะวะ
มาเชื่อไม่ได้เอาจกตั้งเจ้าเข้ามาได้อยุ
แป๊บนึง
หาก่อนหาเหลี่ยมก่อน
จ้ะ
เชื่อ
เออ
จับปลายมันละดึงไปได้อยุ
ดึงได้ปะจ๊ะ
นางอาจนางเมื่อก่อนแล้ว นางเมื่อตามทางพูดแล้ววะ
น่าไปลงคลิปค่ะ
สงสัยนางไปโหลดคลิปถ่า นางจกคลิป
เป็นนักชื่อเจอกับพวกเราก็โดด
เส้นทางนี้บ่
เต็มกระตา
เดี๋ยว
บ่มีหม่องใส่แล้วพี่น้อง
มีบ่เฮ้ย
เธอเจ้าหน่อยอยู่บ่ กลางเอือได้ยังมาเต็มนี่เห็นอยู่เจ้าเอายัง
กำลังสิย่างเมื่อพี่น้องกำลังสิออกเมื่อ
โอ้
เมื่อยเหือเต็มเบิดตนเบิดโตเลยเจ้ อยากกินน้ำแต่นางอาจบ่อยู่
แล้วก็เอาสำเนียนะจ๊ะ
จากนางอาจไปใส่
เฮาสิได้แกงอยู่ว่ามันนี่บ่อื่นบ่แล้วนี่นะเพราะว่าฟ้าวเมื่อบ่งู เนาะพี่น้องตามคลิปหน้าก็แล้วกันจ้ะ ก็มานอยู่นะคะไม่ผิดหวังค่ะมาหาหนอโจทย์มานี่ นะคะเห็นเฮ็ดก็บ่เอาพี่น้องตามคลิปหน้าขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อ มาเบิ่งชม ช่องเจซีแล้วก็สั่งสองผัวเมีย หาอยู่หากินพี่น้องไปตามคลิปหน้าบ๊ายบาย
ดีครับผม ไปยัง
มีกองหนึ่ง